สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า กินข้าวน้องกันค่ะ มื้อนี้นะคะ น้องฟองเพิ่นอยากกิน เอ่อ ส้มตำ
ร้อน
แซลมอนจ้า นี่ค่ะ แซ่บๆค่ะ มาเด้อจ้า มากินน้ำกันค่ะป๊าป๊าซดไปแล้ว เอ่อ อะไรอะป๊ากินอะไรนะ ต้มกระดูกหมูใส่
ผักกาดดอง
ผักกาดดองจ้ะ อันนี้ป้อนข้าวน้องอยู่จ้ะ น้องมีตังกินข้าวอยู่ข้างล่างไง กินปลาทูจ้ะไม่ได้กินข้าวดอกมาจ้าจ้ามากินข้าวกัน
ข้าวกินแล้ว
ข้าวกินแล้ว
แกงทูต่อ
กินข้าวกินแล้วกินปลาทูต่อ เออ กินข้าวเก่งค่ะ น้องมีตังตอนนี้
เออ
แบบป้อนไม่ทัน กินทุกอย่าง อืม
สรุปแมวก็ต้องชอบปลา
กินหมดตอนนี้ปลาก็กิน อะไรก็กิน กุ้งก็กินปลาก็กิน
เบาๆตังเบา
เป็นไงบ้างหนูชิมยังอันเนี้ย
ๆยังต้องถามปลาปลาชิม
ไม่กล้าชิมเลย ป้าเป็นไง
ได้
ได้ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะ
ต้องถามพี่ฟอง
ยังยังไม่ชิม
อืม
นี่โหพี่ให้ตั้งเยอะเนี่ย
อืม
เพราะปลาเจอแล้วไงเจอต้มผักกาดดอง
อ๋อ ได้ไหมป้าได้อยู่
อร่อย
อ่ะ
แซ่บ
อืม
ตังจะกินหมดตัวเลยใช่ปะ
อืม อร่อย กินกับผัก
ตังจะกินหมดตัวเลยใช่ไหม
แซ่บอีหลี
อืม อร่อย หมด น้องกินหมด โอ้ร้อน ป้าพัดลมให้หน่อย
อืม
ร้อนมากเลย ไปหลังบ้านเพิ่งมา
อืมอืม
อืม
โหท้อง
ยิงเลย
อยู่
กินกับผักเฮ้ยอร่อยคงใช้ได้ ตอนแรกแม่นึกว่ามันจะตีกันเว้ย นะ
ได้อยู่
เก๋มาก เก๋ไก่สไลเดอร์มาก
ได้ได้ ไม่แปลกปกติ
นะนิดนิดนึงอ่ะ ให้มันมีกลิ่นนะแม่ว่าดีกว่าแบบ
เจอไหม
ไม่ถ้าใส่ เอาเอาน้ำขึ้นอีกป๊า โอเค โอ้ยร้อนเหงื่อไหลใครย้อย เขายังชั่วหน่อย จะเป็นลม
จะเป็นลม จะเป็นลม
อืมอุ้ยป้าอร่อย
อะไร
อันเนี้ยป้าชิมหรือยัง
กินแล้ว
ว่ามันมีมันมีอะไรอ่ะมันมีอะไร
อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
ก็มีปลาแซลมอน
ไม่ นอกจากนั้นอ่ะ
อืม
ความรู้สึกอ่ะ
อืมอะไรในนั้นด้วยเอ็งป้ากินไม่รู้เรื่อง
ไอ้นี่วาซาบิ
เออ <laughs> มันเก๋ตรงนี้แหละ ตอนแรกนึกว่ามันจะไม่เข้ากันนะคะ ใส่วาซาบิไปนิดนึงแบบ โอเคนะไม่ว่าเลิศ
วาซาบิกับปลาร้า
อืม
ไม่ตีกัน
อืม เป็นอะไรที่แบบอืมอืมร้อง
อยู่แล้ว
ร้อง
โยนให้ทั้งตัวเลย
พี่ฟองป้อนน้องไม่ทัน อากาศดองปะ
ค่อยๆเคี้ยวนะบิม
อืม อันนี้ขนมจ้ะ ขนมน้องฟอง ทาโกยากิ เปรี้ยวป๋าแม่ว่ามันเปรี้ยวผักกาดดองมันเปรี้ยวหน่อย แม่ใส่เยอะด้วยไง
ค่อยๆกิน
หัวใหญ่เนาะ
อืม
ดูงี้ใส่สักครึ่งหัวก็ดี
ก็หัวมันใหญ่
อืมแม่แม่ไม่รู้ว่ามันจะโอ้โหพอใส่ไปอุ้ย รู้สึกเยอะ หัวเบลิ่มเลย
เยอะเลยเลย
เยอะมาก
กินได้ทั้ง หลายหมู่บ้าน เยอะจริงๆ
เนาะ
เขา
แม่ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้
มัน เขาไม่แบ่งขายเขาขายเป็นหัว
เออ
อะดี
อืม
หัวใหญ่มากแม่ไม่รู้ไงแม่ก็นึกว่าใส่ใส่ไปทั้งหัวแบบโอ้โหผักกาดดองอ่ะ
ต้นมันใหญ่นะฟัง
อืมรู้งี้ใส่สัก สามสี่ก้านก็พอเนาะ
เน้นน้ำกับเนื้อหมูพอ
แค่เป็น เออใช่ อืม อืมอร่อยโอ้โห เสียงดูด อืม
ยังไงตัง
นั่งดู นั่งดูลูกค้า
มีตัง มีตังยังหันละหันหันหน้าหาพี่ฟองอยู่เลยอะฟอง ป้ากินจนเกลี้ยงเลยฟอง รวมไปในอาหารด้วยเนาะ อืม สุดยอดเลย
ก็ตัง
อืมแต่แต่น้องเลี้ยงง่ายขึ้นนะคะพอพอร่างกายเขาแข็งแรงแล้วก็คือ เมื่อก่อนอ่ะตอนส้มเลี้ยงเขาใหม่ๆอ่ะน้องมิตา มาอยู่แรกๆอ่ะ ตอนแรกเลยเขามาอยู่อ่ะไม่ถึงสี่ขีดอ่ะน้ำหนักเขาอ่ะประมาณสามสามขีดกว่าๆแล้วหนูเนาะสามร้อยเท่าไหร่กรัมนี่แหละค่ะไม่ถึงสี่ร้อยกรัมอ่ะ
เริ่มตังปะ
แล้ว แล้วคราวเนี้ยเขาจะตื่นแบบว่าทุกสองชั่วโมงเลยอ่ะเขาจะตื่นแบบคือไม่ได้นอนเลยอ่ะ
อึ่งแล้วเว้ย หืม ยัง ยังยังยัง
อืมยังเหรอ
โอ้โหแม่
อืมเอาไก่ไหม
พุงแข็งปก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 
อืมเอาตรงนี้ให้น้อง
เอออยากกินส้มตำตัง
ว้ายไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ลูกก้าง
เฮ้ย เออ
เออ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  ว้าวเดี๋ยวนะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้มา
ตัง กินกระป๋อยเอ้ย
ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่ม อ่ะลูกอ่ะ แม่กลัวมือเพชรไง
เยี่ยมปากแปลก
มาลูกอ่ะ มานี่มา
ๆมีก้างไหมน่ะ
ไม่มีไม่มีไอ้ไม่เอาแค่ตรงนั้นอ่ะ แต่หนูต้องเคี้ยวนะลูกนะ อ่ะ
เคี้ยวอ่ะรู้จักเคี้ยวไหม
<laughs> กินแบบไม่เคี้ยวเลยอะกลัวกลัวไม่ทันมั้ง
เออ ไงมีตังหลบ ทางนี้ทางนี้
ทุกวันนี้กิโล น้ำหนักกิโลกว่าแล้วค่ะ กิโลกว่าๆแล้วแล้วก็ น้องจะนอนตื่นแบบ นอนแบบรวดเดียวเลยตื่นเช้าทีเดียวเลยค่ะทุกวันนี้
อืม
แล้วก็กินเก่งขึ้นกินเยอะเนาะกินกินทีละเยอะๆอะค่ะแล้วก็นอนยาวๆ เลี้ยงง่ายขึ้น แรกๆอะน้องเลี้ยงยากมากเลยยอมรับเลยน้องเลี้ยงยากมาก ดูแลเป็นเหมือนแบบว่า ยิ่งกว่าเด็กอ่อนอะ ป้อน คือหลังจากที่หลังจากที่น้องแบบว่าน้ำตาลตกไปนอนโรงพยาบาลมาสองรอบอะค่ะ ก็ ตื่นมาป้อนกลูโคสน้องอะทุกสองชั่วโมง เลี้ยงเหมือนเด็กเลย แล้วก็พอแค่ประมาณ พักเดียวเอง โตไวเนาะพอโตเนาะน้องโตแบบ
ใช่
แบบหันมาอีกทีก็บอกอุ๊ย
แป๊บเดียวตัวบุบ
ตัวปุ๊บโตแล้วอะค่ะหลังจากที่เราป้อนกลูโคสน้องอะแบบ เออร่างกายเขาก็ดีขึ้นเลย
โตไวเนาะโตไวกว่าตัวอื่นอะ
อืม โตไว ก็ พูดรู้เรื่องอะ
เหมือนฟังรู้เรื่อง
อืมเหมือนฟังรู้เรื่องอะ เวลาเราบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่นานกินอีกแล้วหรอก
อืม
ใช่ข้าวอาหารหมดเลย
กินเยอะจัง
ปลาทูก็หมด อาหารก็หมด
เมื่อกี้ก็หมดไปแล้วนะ
คนจะโตอะค่ะ อยากโต
ตอนแรกน้องฟองบอกว่าแม่
วิ่งเล่นเหรอ
ทำไมตักข้าวให้น้องเยอะจังนะคะตักอาหารน้องอะเยอะจังหมดค่ะพี่พี่ น้องกินหมดเลย ตอนแรกน้องฟองก็ว่าน้องจะกินไม่หมด เห็นน้องยังไม่กินใช่ไหมเมื่อเช้าใช่ไหม อ่า
ตื่นมากินเมื่อกี้
ตื่นมากินเกลี้ยงเลยค่ะหมดไม่พอปลาทูด้วยตอนเนี้ย
อืมก็ทุนตัว
กินทุกอย่าง เมื่อก่อนปลาทูก็ไม่เอาอะแรกๆอะ
กุ้งเป็นโล
อืม กินกุ้ง
ก็เป็นกุ้ง อืม เก่ง เวลาโตโตไวมาก
ใช่
อร่อย ผักไม่ถึงแล้วผมหลังบ้าน
อะไรอะตัง
เก็บกิน นางทำด้วงนางก็เก็บกิน กินแบบคุ้มค่ามาก
อืม
ดูว่า
พอจะพอพออิ่มแล้วก็ขุด
ถมถม โอ้ อืมอร่อยส้มตำก็อร่อยอยากเล่าก็อยากเล่า แซ่บจังใส่วาซาบิ <laughs> ตลกดิ อืม
ยังมันตัวนี้อีกแล้ว
อืมอร่อย อิ่มยังลูก อิ่มมั้งคะ ปั๊มผ้าเช็ดมือไหม
บอก
ไม่มีนะ
ทำไมไม่มาทำอ่ะ
จะอุ้มมีตังค์จะอุ้มน้องให้พี่ๆเขาดู แล้วให้มีตังค์ bye bye แล้วไป
นั่นแหละแม่ หนึ่งถ่าย
ไหน
อะไรอ่ะลูก
อืม มานี่มานี่มานี่แล้ว
งองไง
มีตัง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 
อยู่ไหนแล้ว อืมมานี่มานี่นี่ให้ป้าป้าเขาดูหน่อย bye bye นะคะนี่นี่นี่ป้าป้านี่ดูดูดูมองตัวเองอ่ะ
ตังอยู่นั่นนั่นตังนั่นนั่น
อยากกินอยาก
อยากกิน
ตังนี่นี่นี่ตังนี่
นี่เห็นไหมดูเห็นไหมลูกเห็นไหม โอ้โหแลบแลบแลบแบบเลียปากโอ้
อืม
มองแม่ด้วยแม่พูดเสียงดังไปแล้วนะคะเดี๋ยวมีตังจะกินต่อ
อืม
<laughs> พี่พองก็จะกินต่อพี่พองยังไม่ได้กินเลยดูน้องจะกินอีกแล้วค่ะกำลังมองหาอยู่ว่าจะกินอะไรดี
แล้วเช็ดปาก
ตอนนี้ตัวโตมากเลยตัวโตโต ไปแล้วค่ะเดี๋ยววันหลังวันหน้ามีตังจะมาใหม่เนาะมีตังไปหาอะไรกินต่อก่อนโอ้โหไปแล้วนะคะขอบคุณนะคะพี่ๆที่เข้ามาดูคลิปนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ